มาต้าสำรองครับ โค้ชหน้าเหมือนจะมาเลียยี่หมาเลย มาครับ ไป ทางด้านซ้าย 15ออกซ้ายมาพิชาติ ไปพี่อาร์ต ให้มา ลูกเห็นเจ้าบีเลยครับ ครับ หมายเลข11เข้ามาบอยพลิกบอยยังได้อยู่บอย ให้มา ให้แวนอย่างนี้ติดครับแล้วมาแล้วครับ พุทธิชัยชาทองพุทธยิงเฮ้ยโอ้โห ข้ามคานออกไปครับ โยนโอ้นู่นเลยครับ ลูกทุ่มครับของพึ่งเพชร มากัดได้เจ้าบีแวน ฝาครับพี่อาร์ต ทีคิกครับของ เฮียถัง หรือว่าเป็นเจ้าบีครับ เจ้าบี บีขวาติดกำแพงครับตอนนี้ ลูกทุ่มของเฮียถังครับ ยิงครับเจ้าแหวงครับมาตรงกรอบครับเอาหลังไป วุฒ เลขผ้าออกซ้ายมาเหมือนเดิมครับที่เจ้ากุ๊กกุ๊กไก่ไก่กุ๊กกุ๊กยิง เอ้ยโอ้โหกระชอกออกมาซ้ำไม่โดนครับเจ้าพล บี โยนมาแรงครับแล้วคุณพี่โก้คุณตัว เลข15หลังมา กรรมการบังก่อน โอ้เอาหัวเต็มที่ครับโอ้โหเอาจริง ไม่เข้าครับโอ้โห บอลทะลุมิติไปนู่นได้ไงครับ
บอลไม่เข้าครับบอลไม่เข้าครับเห็นอยู่ครับบอลไม่เข้า
โอ้เมื่อกี้เฮกันเต็มที่นึกว่าเข้าครับ เปิดฉลับมาพี่อาร์ต เอาไปช้าครับแล้วสวนกลับครับเฮียถังเฮียถังเฮียถัง มาแวน ให้เจ้าบอยไม่ดีอ่ะนี่ครับ นี่ครับ เลสเตอร์แมนยูจะเริ่มครับ เมื่อกี้ร้องเพลงใส่ว่าบัตรคิมกันอยู่อะ วุฒตัวเจ้าแวน ตัวขึ้นหลังมาได้ครับ ออกขวาออกซ้ายนี่บริยานบรินี่ ขึ้นหลังมา เปลี่ยนไปครับเจ้าวุฒ วุฒ ให้สั้นๆมาที่เจ้าพล พลมาที่เจ้าวุฒวุฒเบิ้ลมาที่เจ้าพลครับ พลโดนเจ้าแหวนแยกไปได้แหวนขวายิงกูหักข้อไปหน่อยครับ ไม่เข้าครับแล้ววุฒสวนมาวุฒ สับ ดักได้เจ้าบี ทำไมเลสเตอร์ชนะ สกัดไปได้ครับ
โปรตีนจากถั่วเหลืองเต็มเมล็ดโอเมก้า 3 6 9 และมีวิตามิน B12 ที่มีส่วนช่วยในการทำงานของระบบประสาทและสมองเพื่อทุกคนในครอบครัวไวตามิลค์สูตร original และสูตร low sugar น้ำตาลน้อยลง
ยังไงครับคือตัวบัง อะไรครับ ไปลูกทุ่มของ เพื่อนเพชร เสียมาที่แวนให้มาง่ายๆคืนหลังมา บีลองยิงหน่อยครับข้ามไป
อยู่อย่างนั้นนะ07 08 09
ดักไว้ได้ครับ ปั๊มเจ้าแวน คนมงเสิร์ฟขึ้นมา ในตัวบังแล้วจิ้มมาได้วูด ต่อมาพี่อาร์ต เหลือสี่ให้มาพ้น ทุ่มขึ้นหลังมา ให้มาพี่อาร์ต จิ้มต่อมาไม่มีใครจะบีสกัดจังหวะเดียวมาแล้วมีเจ้าบอย เอายังได้ยังไงครับ ใช้มือดึงครับ ถึงการเปลี่ยนตัวครับ พี่อาร์ต ให้กลางมากุ๊ก ทีมต่อมาแล้วปาดมาอุสราจ่ายบอลไม่ดีครับโอ้โห กุ๊ก โอ้ไม่ได้ครับแวน ให้มา ที่จะแวน จะโดนพี่อาร์ต ไปฝั่งพี่อาร์ตครับ ใจเย็นใจเย็น เดี๋ยวเปลี่ยนตัวเอาเจ้ากูออกครับ ทศพล ให้บอลด้วย
โอเค จัดให้
Merry Christmas. Ho, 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 ho.
เตะมุมครับของท่านเฮียถังครับ เอาไม้นั้นมาหน่อย โยนมาเอาเข้าซองครับเอาจับไม่ดีครับ ไม่จะรีบเล่นเร็วครับปิงครับแต่ว่าบอลมันลั่นครับออกหลังไป เตะมุมมาอีกครั้งหนึ่งมาที่บับเบิ้ลบี ล็อกหลบมาลูกนี้เอาไม่เล่นยากปั๊ม 2-1 ยังไปได้หรือเปล่าเฮียถังยังได้ครับบอย ให้มาแปะจ่ายไม่ดีครับสกัดติดตาข่ายด้านบนเป็นลูกทุ่มของด้านเฮียถัง ลูกทุ่มเข้ามาครับ ลง วีโยนมาบอยเข้าขวายิงลูกนี้เรียบร้อยครับโอ้โห จากหมายเลข18ครับไม่รู้จักชื่อครับโอ้โหยิงลูกนี้ฉลับกองหลังเข้าไปเลยครับ 1-0 ก็เฮียถังขึ้นนำครับ โอ้โหนี่ครับมาน้อยแต่ 100% ครับเฮียถังครับนำไปแล้วก็ 1-0 เอาครับจองเปลี่ยนครับ ทางด้านอาเชทร โอ้จับมาล้อหลอกเองครับ สูงเข้ามาครับเฮียถัง วีสกัดทิ้งลูกนี้เป็นลูกทุ่มของทางด้าน เพื่อนเพชร อาจ อย่างในทุ่มอีกครั้งนึงครับเพื่อนเพชร ทุ่มมาพุทธเปลี่ยนให้ไข่ลูกนี้โอ้โหไม่ดีครับให้บอลห่างตัวไป ชุมบ่ะแหวนพลิกมาให้บอยตัวบังคืนกลับมาที่แปะคืนกลับหลังมาที่บับเบิ้ลบีครับเห็นนะครับโยนยาวๆขึ้นมาเปิดดักบอลไม่ได้บูมส่งมาให้แล้วนั่นวุฒแต่หลบไปวุฒหาพื้นที่แล้วส่งมาทางขวาไข่ล็อกหลบไข่จะไปไข่ลูกนี้โดนฟาวครับโอ้โห นี่ครับ ตัดไว้ก่อนครับก่อนที่ไข่นี่จะหลุดเข้าไปในพื้นที่อันตรายครับโอ้โห เปิดให้มาบูม บูมไหลไว้ไข่ ไข่ขึ้นมาที่บูมอีกครั้งหนึ่ง บูม ให้มาง่ายๆที่เป๋อ เป๋อไหลให้บูม บูมแต่หลบ เข้ามาเอาจ่ายไม่ดีครับจังหวะสอง บอลอยู่ที่เป๋อเป๋อเอาไปกักกันเองครับ ยังได้อยู่ครับบูมให้มาที่เป๋ออีกครั้งหนึ่งเปลี่ยนมาทางขวาเลยครับโอ้โหโล่งทีเดียวครับไข่ ล็อกมาให้มาเพชรเพชรยังไงครับให้มาเซฟเซฟยิงลูกนี้ชันรับแล้วโอ้โห ได้เป็นลูกทุ่มเท่านั้นครับผู้รักษาประตูนี่เละปัดทิ้งออกไปได้ครับ ทุ่มมา แปะกระดกหลบยังได้อยู่ที่แปะ เซฟไอคืนกลับมาที่ไข่ ไข่ เปลี่ยนมาให้วุฒิ วุฒิให้มาที่ไข่ ไข่ล็อกหลบมาไข่ไปเองไข่ยิงลูกนี้เรียบร้อยครับโอ้โห ต้องชมเลยความสามารถเฉพาะตัวของเจ้าไข่ครับตีเสมอเลยครับเพื่อนเพชรครับเป็น1-1ครับ โอ้โหเสมอครับ 1-1เชือกเท้าหลุดครับ มาให้เพื่อนหน่อยครับเชือกเท้าหลุด แว่นปั่นลูกนี้บอลลอยออกหลังไปไกลเลย เปลี่ยนตัวอีกแล้ว เปลี่ยนตัวครับ เปลี่ยนตัวนี้บอกผู้ตัดสินเลยนะครับ ฝั่งซ้ายเฮียถัง แปะ หาบอลออกไปครับแปะ ขึ้นมาให้วุฒิเปิดลูกนี้บียังดักไว้ได้บี อ่ะ ฟรีคิกครับของด้านเฮียถังครับ ถัดบอลครับเป็นลูกทุ่มของ เฮียถังครับ เราได้ครับไม่ได้สกัดครับ สกัดครับสกัดครับจังหวะนี้ครับเล่นต่อไปครับไม่มีเสียงนกหวีดเล่นต่อไปครับ หักบอลมาแล้วจังหวะนี้เพื่อนเพชร ได้บอลมาบูมให้มาที่วุฒิจ่ายมาเพชรยังไงไหลลูกนี้โอ้โห ห้ามสไลด์ครับโอ้โห โอ้ยลูกฟาวครับแล้วโดนใบเหลืองครับโอ้โหจานบอบบี้ครับ เอาครับเป็นฟรีคิกครับของเพื่อน เพชรครับโอ้โหระยะอันตรายด้วยครับ ส่วนเขาเจ็บด้วย ลูกสูตรมาให้มาเพชรเอาครับบีจะสวนกลับบีให้ลูกนี้หลุดแล้วหลุดแล้วกระดกลูกนี้ออกหลังไปครับโอ้โห ลูกนี้ทำได้สวยครับแต่ว่าบอลมันไม่ตรงกรอบครับเกือบไปครับ เวลามาเจ็บนาทีเดียวครับให้มาไข่จับบอล ไข่ ให้คืนกับชาติเอาให้ไม่ดีแต่ว่ายังได้ทุ่มครับ เอาแล้วหมดเวลาการแข่งขันไปเลยครับ ผู้เป็นว่าเสมอกันไปครับเพื่อนเพชรกับด้าน เฮียถังครับ โอ้แบ่งกันไปทีมละ1แต้มครับ1-1ครับ เชิญสองทีมเข้าแถวกลางสนามครับจับไม้จับมือกันหน่อยครับ หนักเบากันในเกมครับขอโทษโพยกันไป